สวัสดีค่ะพี่กอฟค่ะ Weekly Report นะคะ ครั้งที่ สิบสี่ นะคะ ประจำวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า เมษายน สองห้าหกศูนย์ นะคะ ค่ะมาที่เรื่องฟ้องกบฏนะคะ เมื่อเช้าได้อัปเดตพี่กอฟฟังไปแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะ ยอดหนี้ของทุกคดีนะคะ คงเหลืออยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็ อันนี้ยังไม่อัปเดตนะคะ มันมีบางคดีที่จ่ายไปแล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเนจะอัปเดตพี่ก๊อฟฟังอีกทีนะคะ ก็เดี๋ยวประมาณวันจันทร์นะคะ จะรวบรวมให้ชัดเจนกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันหยุดยาวแล้วนะคะ ต่อมานะคะเป็น แล้วก็เหลืออีกคดีหนึ่งนะคะพี่ก๊อฟซึ่งคดีนี้เดี๋ยวเน็ตรอให้มีความชัดเจนจากพี่ก๊อฟก่อนนะคะ ว่าถ้าพี่ก๊อฟบอกจะจ่ายต่อเป็นงวดเน็ตก็จะดึงไว้ก่อนจะยังไม่คุยนะคะ แต่ถ้าพี่ก๊อฟจะจ่ายทั้งก้อนเลยอันนี้เดี๋ยวเน็ตต้องโทรคุยกับเขาอีกทีนะคะ ว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ อันนี้ความคิดเน็ตนะคะ ถ้าพี่พี่ก๊อฟจ่ายทั้งก้อนเลยเนี่ยอาจจะขอลองคุยกับเขาดูว่า ถ้าเราจ่ายทั้งก้อนเลยเนี่ยขอลดส่วนของดอกหรืออะไรอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะขอคุยกับเขาได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะคะ ก็ถ้ามองจากเรื่องของการตัดสินออกมาแล้วมันก็คงไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะลองขอลองเขาดูนะคะ อาจจะช่วยพี่ก๊อฟได้ประหยัดได้อีกทางหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะพี่ก๊อฟเรื่องของการสรรหานะคะ อันนี้บางทีเน็ตอยากให้เข้าใจเน็ตด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเน็ตไม่สรรหาให้ ก่อนหน้านี้เน็ตก็สรรหาให้ต้อมได้สัมภาษณ์ไปแล้วประมาณ สองสาม คนนะคะ คือไม่นับช่วงก่อนๆหน้านี้อีกนะคะ ก็ต้อมยังเลือกอยู่นะคะ ก็ยังหาแต่ทีนี้มันมาเป็นมันอย่างนี้พี่ก๊อฟคือกุมภามันเป็นช่วงของเรื่องการจ่ายโบนัสเป็นแล้วก็แม่มีนาเรื่องของการปรับปรับเงินเดือนนะคะในก็ยุ่งพอสมควรนะคะ ก็ไม่ได้อ้างนะคะพี่ก๊อฟมันมันยุ่งจริงๆ เพราะว่า ต้นปีเนี่ยเรื่องของ มันต้องต้องมาออกเรื่องของทวีห้าสิบให้พนักงานอีกนะคะ เรื่องเด็กก็ต้องไปขอลดหย่อนไปยื่นภาษีของตัวเองนะคะ แล้วก็เรื่องของต้องยื่นภาษีประจำปีอะไร ของบริษัท เรื่องของประกันสังคมแจ้งเข้าแจ้งออกเรื่องของ นำส่งประกันสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ยุ่งๆนะคะ ไม่ใช่ไม่สรรหาให้แต่ช่วงของสรรหาของเน็ตมันอย่างอย่างช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยมันสรรหาให้ต้อมไม่มีเวลาจริงๆนะคะ ส่วนเมย์เนี่ย มันก็มีการเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของเวลาพี่ก๊อฟคือเรื่องของแม่สายเนี่ยเน็ตไม่เน็ตบอกเลยค่ะ มันเป็นเรื่องของแมนนวลนะคะ มันไม่ใช่ว่าน้องไม่ทำงานบางทีอะ น้องอะก็ยุ่ง เพราะว่าเรื่องของแม่สายเนี่ยเรื่องของลงตารางเวลาเนี่ยแทบไม่ได้เข้าไปยุ่งกับน้องเลยนะคะ ก็จะมาตรวจอีกทีก็คือปลายเดือน แล้วก็ถามเอานะคะว่ามันผิดสังเกตอะไรตรงไหน แต่ทีนี้บางทีอยากให้ต้อมเข้าใจอะค่ะ เพราะว่างานหลักก็มีนะคะ งานรองก็มีเรื่องของการสรรหาบางครั้ง ก่อนหน้านี้ต้อมก็บอกคุณสมบัติมาว่าเออไม่เอาคนที่เป็นคอมก็ได้ เป็นคอมก็ได้เป็นพอมีพื้นฐาน นะคะ พอเราลงรับสมัครไปบางทีใบสมัครที่เนาะที่ พนักมีน้องมีน้องเขาสมัครเข้ามาเนี่ยเขาส่งเข้ามา มันก็อาจจะเป็นโปรไฟล์ที่เราลงอันเดิมนะคะว่าว่าเราต้องการลักษณะแบบไหน แต่ทีนี้ ต้อมก็มาแจ้งเปลี่ยนเป็น webmaster นะคะ มันอาจจะเหมือนมันมีปะปนกันมาที่มันไม่ตรงสาย แต่เน็ตก็เข้าใจนะคะในมุมของต้อมต้อมอยากได้คนไปทำงาน แต่ในมุมของเน็ตเน็ตก็อยากทำงานให้เสร็จเหมือนกันพี่ก๊อฟแต่คือมันมันหลายอย่างในส่วนของเน็ตเนี่ยปรับเงินเดือนแจ้ง ปรับเงินเดือนปรับโบจ่ายโบนัสนะคะ มันก็พี่ก๊อฟก็ทราบอยู่ พี่ก๊อฟมาสรุปให้เน็ตมันกระชั้นชิดแล้วเน็ตก็ต้องยุ่ง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัวเงินนะเน็ตปลีกเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลย เมื่อเดือนที่แล้วเน็ตก็ตามเรื่องคดีให้พี่ก๊อฟทั้งเดือนเลย เพราะว่าเน็ตก็อยากให้มัน จบชัดเจนเราจะได้ส่งต่อให้ปุ้ย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการจ่ายเงิน คือมันหลายอย่างพี่ก๊อฟมันมันงานหลายหน้าพอสมควรนะคะ บางทีเรื่องสรรหาก็อยากให้เข้าใจนะคะ เพราะว่า เน็ตก็อยากเร่งให้พี่ก๊อฟเน็ตเข้าใจว่างานทางโน้นก็เร่ง แต่ว่าทำไงได้ ถ้าสมมุติวันนี้จะให้เน็ตรับคนเข้ามาเพื่อไม่ให้มานั่งสรรหาอย่างเดียวเน็ตก็ไม่เอาเพราะว่ามันก็เปลืองค่าใช้จ่ายเรานะคะ ยังไงเนี่ยก็พยายามสรรหาให้อยู่มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเน็ตก็เข้าใจนะคะ แต่ว่าก็พยายามที่จะหาให้ แต่ว่าวันที่เจ็ดเนี่ยจะมีมาอีกสามคนนะคะ ก็เน็ตไม่แน่ใจว่าจะมาไหมแต่ปัญหานะวันนี้ที่สรรหามาแล้วน้องไม่มาสัมภาษณ์งานเนี่ย มันเป็นเหตุสุดวิสัยพี่ก๊อฟเน็ตทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะ เราสรรหาให้แล้วแต่เขาไม่ยอมมาสัมภาษณ์นะคะ อันนี้พี่ก๊อฟก็ทราบดีนะคะ เพราะตอนสรรหาเชียงรายด้วยกันพี่พี่ก๊อฟก็รู้เน็ตส่งให้พี่ก๊อฟวันหนึ่งประมาณ สามสี่สิบ คนอย่างเงี้ย มาสักประมาณสิบกว่าคนก็มียี่สิบคนก็มีนะคะ บางทีไม่ถึงครึ่งก็มีอย่างเงี้ยเน็ตก็เลยมองว่าก็ต้องเข้าใจส่วนนี้ด้วยนะคะ ถึงจะสรรหามานานแต่คือก่อนหน้านี้สรรหาเนี่ยคือ แจ้งเวลาทำงานคือวันอังคารถึงวันอาทิตย์ มันไม่มีคนพี่ก๊อฟก็ทิ้งเวลาหามานานจนต้อมบอกว่าอ่ะเปลี่ยนแล้วให้เป็นหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันเป็นช่วงปลายปีนะคะ แล้วมันก็ยุ่งมันก็มาคาบเกี่ยวกับช่วงต้นปี เวลามันก็เลยนาน แล้วก็เดือนนี้เนี่ยวันหยุดค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็ทำให้ การสรรหามันก็ชะงักไปช่วงหนึ่งแต่ว่าวันที่เจ็ดเนี่ยจะมีเข้ามาอีกอะค่ะ ก็รอดูก่อนนะคะ ว่าจะน้องจะเข้ามาสัมภาษณ์ไหม คือกลัวอย่างเดียวคือไม่กลัวไม่เข้ามาค่ะพี่ก๊อฟ ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่อง ซี อาร์ เอ็ม นะคะ เรื่อง ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยก็เดี๋ยวเนขอทิ้งไว้สัก สองสาม อาทิตย์นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ ซี อาร์ เอ็ม ต่อเนื่องไปอีกทีนะคะ เพราะว่าบางทีเรา ซี อาร์ เอ็ม ถามลูกค้าบ่อยๆกลัวลูกค้ารำคาญนะคะพี่ก๊อฟ ก็ในที่นี้ไม่มีอะไรค่ะ แต่เน็ตอยากให้เข้าใจ อยากให้พี่ก๊อฟกับต้อมบางทีต้องเข้าใจเน็ตด้วยนะคะ ว่างานอ่ะมันมีหลายส่วนงานด้วยกัน มันก็ไม่ได้นั่งนิ่ง บางทีเน็ตก็ยุ่งต้อมก็เร่ง นะคะ ส่วนงาน ของต้อมอาจอาจจะมีลูกน้องเยอะมีคนช่วยเยอะแต่ของเน็ตอ่ะมันมีกันอยู่สองคนก็พยายามที่สุดแล้วนะคะค่ะยังไงเน็ตก็อยากให้พี่ก๊อฟเข้าใจหน่อยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ